สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาแม่ๆทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอย สูตรเลขเด่นนะคะ สูตรอ๋อขอโทษนะคะ สูตรเลขกำลังวันหวยฮานอยนะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะคะทุกคนก่อนอื่นนะ เรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนนะคะทุกคนวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะฮานอยเฉพาะกิจนะคะสอง สาม ห้า นะคะ เม็ดเดียวเลขห้าเข้าสามห้าเนาะหกเก้านะคะ อันนี้เป็นแตกเลขทูบนะคะ ปังสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ สามเก้าศูนย์ หลุดนะคะ เนาะฮานอยพิเศษหลุดนะคะ บนล่างเลยนะคะฮานอยปกติหกหกก็มาเป็นเลขทูบเหมือนกันเลขทูบคือหกเก้าสองนะคะ เล่นเบิ้ลหกหกเก้าเก้านะหกเก้าเก้าหกปังมากๆนะคะ แล้วก็สี่หนึ่งเราได้เป็นเลขพี่น้องนะคะแปดห้าเม็ดเดียวเข้าเลขห้าอีกแล้วหกหนึ่งหลุดนะคะ ในส่วนของสามตัวไม่เข้านะคะทุกคนเนาะเรามาดูแนวทางของวันนี้งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีเลขแปดนะคะ หนึ่ง ห้า สี่ เก้า สาม แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ เด่นจะเป็นเลขสี่นะคะ ตัวรองจะเป็นเลขเก้านะคะ สี่ เก้ากับหกตัวเดียวกันห้ามลืมกลับหัวเบิ้ลวันนี้จะเป็นสี่ สี่และเก้า เก้าตัวเด่นและตัวรองนะคะเก้า เก้าเป็นหก หกได้เป็นชุดเก้า หกได้ด้วยนะคะ เม็ดเดียวฮานอยวันนี้นะแม่นะ เม็ดเดียวฮานอยวันนี้จะเป็นเลขห้าอ่าเป็นเลขสองนะคะ เม็ดเดียวเป็นเลขสองค่ะ เรามาดูตัวเจาะกันเลยนะคะ เด่นสี่เจาะที่สี่ สามและสี่ เก้านะคะ เก้า หนึ่ง แล้วก็เก้า เจ็ดนะคะ ตัวกันจะเป็นเลขห้านะคะทุกคน มีห้า สาม แล้วก็ห้า เก้านะคะ เลขที่ต้องชอบหนึ่ง แปดนะคะสี่ เจ็ดนะคะ แล้วก็แปด เจ็ดนะคะทุกคนเก้ากับหกอย่าลืมกลับหัวนะคะ เน้นที่สี่ สาม สี่ เก้านะคะ เก้า เจ็ดนะคะ ห้า สาม แล้วก็หนึ่ง แปดนะคะ สายวิ่งรูดเน้นที่เลขสี่และเลขเก้านะคะทุกคน เนาะสามตัวค่ะ เจ็ด สี่ สามนะคะ สี่ สี่ เก้านะคะ หนึ่ง เก้า เจ็ดนะคะ เจ็ด ห้า สามนะคะทุกคน สอง หนึ่ง แปดนะคะ สี่ แปด เจ็ดนะคะ เก้ากับหกแม่แม่ห้ามลืมกลับหัวนะ แล้วก็ตรงนี้อย่าลืมกัน สี่ เก้า เก้า ไว้อีกสามประตูนะคะ มาต่อกันที่ตัวเน้นนะคะทุกคน ต้องจะเน้นให้สามชุดก็คือ เจ็ด สี่ สาม ค่ะ เก้า หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดยาวๆ หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ สองหนึ่งแปดนะคะ เลขพี่น้องกันต่อเลยค่ะ เก้าศูนย์นะคะ ศูนย์แปดนะคะ ศูนย์เก้าเจ็ดนะแม่นะ แล้วก็ สองศูนย์แปดค่ะ ชุดนี้อย่าลืมกัน สี่เก้าหก ไว้เพิ่มนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชอบนะ แล้วก็ต้องขอตัวจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับหวยฮานอยวันนี้ท่านไหนชอบสูตรเลขกำลังวันนะคะ แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลย ท่านไหนสนใจเข้ากลุ่มแนวทาง บูชาวัตถุมงคล แอดไลน์มาตามนี้เลยนะคะ แอล ยู ซี เค วาย ขีดตรงกลางเลขเก้าเก้าตัวต้อมพารวย สั่งของใน TikTok แนะนำให้สั่ง สองร้อย บาทขึ้นไปส่งฟรีมีปลายทางนะแม่นะ ต้อมขอตัวจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย